ลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายน 2567 ดาวการเงินของท่านเป็นมหาอุดครับ ดวงเด่นสุดนะเรื่องของการเงินโชคลาภนะในเดือนพุธเนี่ยโชคลาภจากการลงทุนโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภก้อนใหญ่เป็นของท่านครับ ดาวศุกร์เกษตราธิบดีบนหอดาววาสนาครับช่วงนี้ดีกูเรื่องครับที่สำคัญหายเจ็บหายจนครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับโดยภาษาเมืองภาษาเหนือเฮา เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ท่านอยู่แห่งหนตำบลใดก็ช่วยแนะนำตัวเก่าที่อยู่อากาศเป็นจะได้พ่องนะครับอยู่จังหวัดไหนท่านได้รับชมอยู่ต่างประเทศซ้ำดีครับจะได้หูจักทักทายกันนะครับอยู่ ไกลบ้านเนาะบ้านช่องห้องหอถิ่นฐานขึ้นหอดหากันได้นะครับพิมพ์ส่งกำลังใจให้กันผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หรือว่าท่านได้ตีครับชมจากภูมิภาคอื่นตัวนะครับภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อีสานได้หมดนะครับคนไทยเหมือนกันก็เป็นการรับฟังภาษาถิ่นนะครับเป็นช่องที่ออกมาพิเศษเนาะในเดือนนี้ก็มีการ พยากรณ์ดาวใหญ่บันนะครับแต่เป็นดาวตำแหน่งที่ดี อยู่3 ครั้งเลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะพระพุธใหญ่เรามาครองเป็น ราชาโชคนะถือว่าดาวเข้มแข็งครับมีเรื่องดีๆแน่นอนนะครับ กูราศีเลยนะ2 เรื่องครับ17 กันยายนเนี่ยมีดาวอาทิตย์ใหญ่นะครับได้ใหญ่เราเป็นมาตรฐานปกติแล้วนะครับก็มีเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังอยู่บางราศีนะครับ19 กันยายนครับดาว พระพุธใหญ่เรามาเป็นตำแหน่งเรียกว่า ตำแหน่งมหาอุดนะก็เป็นดีนะครับมีดีกูราศีนะ อย่างน้อย2 เรื่องนะครับทุกราศีเลยจะบ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปรับฟังกันนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่21 กันยายนนำกามดาวพระศุกร์ใหญ่นะใหญ่แล้วเป็นเกษตราธิบดี ดวงชะตาเด่นแน่นอนครับ2 เรื่องแต่ละลัคนาราศีครับ สำหรับคำพยากรณ์เต็มๆนั่นเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ลัคนาราศีพฤษภครับหรือท่านใดบ่ฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดวันที่14 พฤษภาคมถึงวันที่13 มิถุนายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพฤษภ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับ ก็คือดาวพระศุกร์ตัวแทนดาวคือตัวเลขเลข6ครับพิมพ์เลข6รัวๆ9ตัวครับเลข9ดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับ ให้ท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับดาวพฤษภครับมีดาวพระศุกร์ดาววาสนาในเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่1เตี่ยเฮาแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับช่วงต้นช่วงวันที่1ถึง20กันยายนครับดาวพระศุกร์ยังครองมาตรฐานอ่อนกำลังพนอเป็นนิดนะครับตำแหน่งนี้ก็มองว่า มีทั้งเรื่องดีต้องเรื่องที่ต้องระวังครับอย่างน้อยเรื่องที่ต้องระวังก่อนนะครับมาอยู่ตำแหน่งนี้อยู่ที่เรือนพุทธะเนี่ยใครมีลูกมีหลานดูแลให้ดีครับลูกหลานจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้หรือว่าใครมีลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหาให้นะครับ และก็อย่างน้อยมีเรื่องดีๆอยู่นะดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริครับเจ้าเรือนอริมาอ่อนกำลัง แป้ภัยตัวเก่าครับใคร ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของผู้ชนะครับถ้ามีเรื่องของการแข่งขันประเมินประกวดประมูลนะ อย่างกระจังที่มีการแข่งขันคุณจะเป็นดวงผู้ชนะครับผ่านไปได้นะและที่สำคัญสุขภาพร่างกายมีเกณฑ์จะดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับ หายเจ็บหายจนได้นะช่วงเวลานี่นะต้อง ดวงชะตาเปิดแล้ววันที่1ถึง20นะยิบจับอะไรอย่างให้เต็มที่คุณชนะ สุขภาพร่างกายมีเกณฑ์ว่า ถ้ารักษาให้ถูกกับโรคถูกกับดวงเนี่ยก็คือการพบแพทย์พบหมอรักษาอย่างจริงจังครับ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นมาหนักแต่บ่หายสักเตี่ยน่ะในช่วงที่1ถึง20จะมีโอกาสรักษาแล้วหายขาดครับ แล้วก็ในช่วงเกิงเดือนแรกเช่นเดียวกันนะครับดาวอาทิตย์ครับเจ้าเรือนพันธุก็ยังเป็นเกษตราธิบดี ดวงดีแน่นอนครับมีโอกาสได้รับโชคได้ลาภเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ครับใครเป็นสถานะต้องการขายก็ขายได้นะได้ราคาที่ดีครับใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้าก็เนี่ยได้ขายได้ง่ายได้ผลของได้ราคาที่ถูกใจแน่นอนครับปิดการขายได้เร็ว รวมทั้งมีเกณฑ์ย้ายเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของบ้านหรือว่าที่ทำงานกันดีเนี่ยแล้วเจริญก้าวหน้าขึ้นเนี่ยแล้วผลของดวงชะตาพลิกฟื้นดีขึ้นนะครับมีโอกาสสำเร็จเรื่องของการงานหรือว่าการใช้ชีวิตโดยรวมก็ยังคงดีนะครับ ต่อมาในช่วงเกินเดือนหลังตั้งแต่17กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับโยกเข้ามาเป็นอยู่ที่เรือนปกติแล้วแต่ก็ยังมีความเด่นนะเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับ มาจากบ้านหรือว่าทะเบียนบ้านท่านเองนะครับหรือว่ารถทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ช่วง21กันยายนเป็นต้นไปนะครับดาววาสนาย้ายแล้วนะครับย้ายแล้วมาเป็นตำแหน่งตีเป็นหอดีขึ้นจังนะครับเป็นเกษตราธิบดีวาสนาของเจ้าพฤษภจะสูงส่งขึ้นนะครับตำแหน่งนี้ก็หมายถึงว่าจะได้เคลียร์ใจแก้ปัญหาอย่างก็ได้ทุกเรื่องคุณชนะได้หมดนะผ่านได้หมดครับ อย่างตีเรื่องของการงานก็ดี ติดขัดอย่างกึดนักใจก่อนนั้นนี่จะแก้ปัญหาได้นะครับในช่วงกึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะครับ ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือของการงานอาชีพและการหน้าที่ครับ ซึ่งในเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับมาตรฐานเดิมเหมือนเก่าอยู่ที่เรือนลาภะงานยังคง ยุ่งอยู่แต่มี มีลาภผล มีโชคลาภ มีผลประโยชน์ที่ตอบแทนที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็พระเสาร์แม้จะถอยหลังพ่องนะ ในเดือนนี้ก็ยังถอยหลังอยู่นะ พักองศานะ พระเสาร์เป็นเจ้าเรือนศุภะครับ ช่วงนี้ถามว่าหื้องานหนักก่อ ก็หื้องาน แต่งานมันหนักขึ้นนะ งานประจำงานบริษัทช่วงนี้ เปิ้นฮ้องอะยังดีอยู่นะ ผู้ใหญ่ยังหื้อโอกาสเรื่องของการงาน หยิบยื่นโอกาส งานตี้หนักขึ้นก็จริงนะ แต่มันอิดมันเหนื่อย แต่มีโอกาสก้าวหน้ากว่าใผในตี้ทำงานครับ สำหรับจาวพฤษภนะครับ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยดาวประกอบกับแหมดวงคือดาวพระพฤหัสบดีครับ จุลลาภะ มาดูผลตอบแทนจากการเยียะก๋านเยียะงานนั่นแหละครับ ถือว่ายังกุมลัคนาอยู่นะครับ เป็นดาวบุญจะนี่ สำหรับจาวลัคนาราศีพฤษภก็มองว่ายังมีโอกาสได้รายได้พิเศษ หรือว่าสิทธิพิเศษผลประโยชน์จากการทำงานอย่างดีครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ในเรื่องของการสังคมโดยรวมถือว่าทั้งเดือนก็ยังปกติดีนะ เรื่องของเปื้อนร่วมงานในการทำงานประจำนะครับ หรือว่าการทำมาค้าขายก็ดีนะ ยังคงมีลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่ดีๆต้องระมัดระวังพ่องนะ วันที่ 9 ถึง 10 ครับ ช่วงนี้ระมัดระวังการสื่อสารการอู้คุยกับเพศตรงข้ามครับ จะสร้างปัญหาเรื่องของการทำงานนะครับ หรือว่าการดีลงานเอกสารสัญญาสำคัญช่วงนี้ระมัดระวังนะครับ จะผิดพลาดได้ วันที่ 11 ถึง 13 ครับ ช่วงนี้หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลครับ จะมีปัญหานะครับ รวมถึงการสื่อสารประสานงานทางไกลก็ต้องดูให้รอบคอบครับ 16 ถึง 17 ช่วงนี้การงานกลับมาดีกลับมาฟื้นแล้วงานวันที่ 16 ถึง 24 ครับ ดวงชะตาการงานของคุณที่โดดเด่นที่สุดนะครับ จะหยิบจับอย่างงานสำคัญหื้อเยียะในวันที่ 16 17 แล้วก็วันที่ 22 ถึง 24 ครับ เยียะอะหยังก็ผ่านได้ง่ายสำเร็จทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถือว่าดาวยังคงจ้วยเหลือคุณอยู่นะครับ ทั้งดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระเสาร์ก็ยังมองว่างานจะอิดจะเหนื่อยพ่อง แต่ผลตอบแทนหรือว่าความก้าวหน้ายังเป็นของคุณ ใครได้เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับ ธุรกิจค้าขาย ช่วงนี้ยิ้มได้อยู่แล้วนะ มันอิดแต่มันได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับ ลูกค้าซื้อของนักขึ้นหรือว่าซื้อของต่อเนื่อง โดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่แล้วก็ลูกค้าประจำนะครับ ส่วนจาวลัคนาราศีพฤษภท่านที่หางานเยียะงานทำในเดือนนี้ ทั้งเดือนมีโอกาสสูงครับ จะได้งานตี้ดีถูกใจนะครับ เข้ามาแล้วนี่ หยิบจับสมัครเยียะหยังหื้อเต็มตี้ โดยเฉพาะนับจากวันตี้ 19 กันยายนเป็นต้นไป จะได้งานตี้ดีขนาด งานตี้เยียะหื้อคุณเจริญก้าวหน้าในงานอาชีพนั้นได้เร็วขึ้นนะครับ ดวงการเงินครับ จาวลัคนาราศีพฤษภครับ มีดาวพระพุธครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เรื่องของการเงิน รายได้ แล้วก็ทรัพย์สินครับ ซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนมีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตื้อ เราแบ่งเป็นสองช่วงครับ ถือว่าดาวเข้มแข็งจั๊นนะครับ เรื่องของการเงินคุณโดดเด่นใน 12 ราศีครับ จาวพฤษภ วันตี้ 1 ถึง 19 กันยายนครับ ช่วงนี้พระพุธยังครองราชาโชคนะ ตำแหน่งดีครับ มีโจคตั้งด้านการเงินตวยนะ โจคลาภแบบฟลุกๆนะ เลขนำโจคก็คือเลขบ้าน ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถนั่นแหละครับ การเงินก็ถือว่าเด่น อยู่ที่เรือนพันธุหมายถึงมีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานครับใครทำงานประจำรายได้ปกติ รวมถึงงานค้าขายถือว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำนะเรื่องของการค้าขาย บ่กึดบ่ฝันนะเรื่องของคำสั่งซื้อหรือออเดอร์ช่วงนี้ขายยังก็ขายม่วนนะครับได้สตางค์ก้อนนะครับ ช่วงปลายเดือนวันที่20กันยายนเป็นต้นไปครับพระพุธใหญ่แล้วยังเป็นดวงมหาอุดดาวให้คุณสูงสุดครับเรื่องของการเงินต้องบอกว่าการเงินแห้งครับชาวลัคนาราศีพฤษภน่าอิจฉาที่สุดใน12ราศีครับ ดาวตำแหน่งพิเศษจะนี่รวมทั้งอยู่ที่เดือนพุทธะเปิ้นว่าโชคลาภแบบฟลุกโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถือว่าดวงชะตาเด่นนะครับเรื่องของการลงทุนหรือว่าการเงินชาวพฤษภเนี่ยได้ดีเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ทั้งนี้มีต้องดอกจันไว้ยังมีเรื่องต้องระวังอยู่เพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนวินาศก็ยังมาอยู่ที่เรือนการเงินอยู่นะคือยังมีรายจ่าย วินาศหมายถึง ความหมดกินสิ้นเปลืองนะมันก็ยังมีรายจ่าย ติดตามมาเป็นเงานะครับแต่ทั้งนี้เราดวงก่อนเราจะได้ระวังนะครับอาจจะมีรายจ่ายเรื่องของอาหารการกินหรือว่าที่มันนอกแผนเนาะรายจ่ายจากการเดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังครับชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็มองว่าระมัดระวังช่วงต้นเดือนเป็นหลักครับรายได้ดีแต่มีรายจ่ายช่วงนี้แต่ช่วงปลายเดือนไม่ได้มีปัญหาคุณบริหารได้นะครับวางแผนให้ดีชาวพฤษภมีสตางค์เก็บนะรวยได้นะครับ และที่สำคัญเพราะว่าพุทธะหมายถึงโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตัวนะครับชาวพฤษภจะมีดวงเด่นนะเรื่องของการ ถูกหวยรวยเบอร์นะได้ยิบจับอย่างเป็นหอมีโชคลาภก้อนใหญ่นะทั้งโชคลาภจากการหาเงินโดยการทำงานหรือว่าโดยการลงทุนด้านการเงินถือว่าดวงชะตาเด่นเรื่องของการเงินจันนะครับ ดวงความฮักครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักครับ เดือนนี้ทั้งเดือนไม่ได้แยกไปไหนนะมาตรฐานเดิมนะอยู่ที่เรือนการเงินใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วก็ยังมองว่า ความฮักยังปกติสุขดีครับดวงยังส่งเสริมการทำมาหาเงินนะการประกอบอาชีพร่วมกันกับแฟนกับคนฮักช่วงนี้ ส่งเสริมเรื่องของรายได้ที่ดีครับประคับประคองนะอาจจะเวลาน้อยไปพ่องนะช่วงวันที่1ถึง20นะ หรือว่าอาจจะมีเวลาอยู่นะเพียงแต่มันอาจจะบ่ใครหวานบ่ใครโรแมนติกตัวใดนะแต่เติมเต็มกันให้ดีครับช่วงปลายเดือนความฮักก็ฟื้นแล้วนะครับประคับประคอง ก็ยังไปต่อได้ความฮักยังคงดีขึ้นและยังหวานจืดในช่วงปลายเดือนครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพฤษภทันทียังโสดนะครับ ทันทียังโสดดูดาวฮักใหม่ถือว่าดาวชะตาเปิดทั้งเดือนครับ ดาวแห่งการเจอฮักใหม่หรือว่าฮักแต่นะครับช่วงวันที่1ถึง19มีโอกาสสูงเสน่ห์แห้งครับมีคนเข้ามาอู้คุย อาจจะมีญาติแนะนำหรือว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะอยู่ในภูมิภาคถิ่นฐานเดียวกันนะครับเปิดใจอู้คุยกันได้แล้วก็ช่วงปลายเดือนวันที่20กันยายนเป็นต้นไปก็มีโอกาสพบฮักแต่นะครับพบฮักกับละอ่อนกับคนอายุน้อยกว่าเลย ถือว่าดวงชะตาฮักใหม่เปิดแล้วนะครับช่วงนี้คนโสดก็รอเลิกได้สวยเลิกได้ครับ ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ มีดาวพระพฤหัสบดีครับแล้วก็ดาวพระพุธเป็นดาวช่วยเหลือเรื่องของโชคลาภลาภร้อยลาภผลลาภแบบฟลุกๆโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเราดู2ดาวประกอบนะครับ ดาวประจำดาวลักษณ์คือดาวพระพฤหัสบดีครับช่วงนี้อยู่ในตำแหน่งตีให้คุณประโยชน์เรื่องของโชคลาภให้กับคุณโดยตรงนะครับ ก็คือเลข6ครับ ส่วนดาวคุณท่านโชควาสนาแห่งดวงนะเป็นดาวพระพุธครอบคลุมนะวันที่1ถึง19 กันยายนนะ2ครั้งในการออกรางวัลนะพระพุธครองตำแหน่งพระท้องว่าราชาโชคนะ โชคลาภเด่นครับโชคลาภค่อนข้างชัดเจนเลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านครับเลขทะเบียนบ้านเลขเกี่ยวกับรถคุณครับเลขทะเบียนรถ หรือเลข1ครับเอา1มารวมกับเลขเก่าประจำหลักก็คือเลข6นะดาวเสริมดวงก็คือ เลขมงคล1661นะครับสำหรับชาวพฤษภครับ ส่วนดาวที่คุณตารางโชควาสนานะครับในเดือน กันยายน ในช่วงวันที่1นะครับดาวประจำวันเนี่ยดาวเด่นคือดาวพระพุธหรือเลข4ครับแหมดวงดาวอาทิตย์หรือเลข1ครับส่วนดาวรองดาวเสริมคือดาวพระเกตหรือเลข9ครับ ต่อมาช่วงเกิงเดือนหลังครับวันที่16 กันยายน ดาวคุณตารางโชควาสนาครับดาวเด่นคือดาวพระเกตหรือเลข9ครับแหมดวงดาวพระจันทร์หรือเลข2ครับ แล้วก็ดาวเสริมดาวอาทิตย์หรือเลข1ครับ ตัวในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ